ทำดีเลย แล้วก็บอกได้เลยว่าเมื่อตะกี้เนี่ยจริงๆคือการที่มีเพื่อนออกมา ตอนแรกครูยังเอ๊ะเพื่อนจะทำให้แบบว่า
สิเขวหรือเปล่า
ถูกดึงไม่ใช่ว่าเราจะเขวแต่คนดูจะเขวไปหาเขาหรือเปล่า
ไม่เลย
แต่ไม่เลยนะครูดูเราตลอดเลย
ดูอยู่
เป็นความรู้สึกได้ถือว่าโอเคเลย
ครูไม่มองไอ้ข้างหลังเลยนะครูดูเราอ่ะ
มั่นใจ ครูหันไปดูเพื่อนหนูแป๊บเดียวจริงๆแล้วกลับมาอยู่ที่ที
ซึ่งนั่นคือพัฒนาการที่ทำนั่นคือการจับคนดูแล้ว แล้วก็อยากให้
อืม
พอบทเราได้แล้วอ่ะพอเนื้อร้องเราได้แล้วก็คือเราเริ่มปล่อยวางได้เลย
เริ่มหายเครียดละเริ่มหายเครียดละ
ใช่สนุกอ่ะ
สนุกกับมัน
ยังมีคือใจเขาอะเราไม่ค่อยห่วงเขาใจเต็มร้อยแต่ว่าบางทีแบบเขาจะใจร้อน
อ๋อ
เพราะว่าร่างกายเขายังไม่พัฒนาไปพร้อมใจ บางทีมันเหมือนแบบทีต้องการจะ เดินให้ดีกว่านี้ไปอย่างเงี้ยมันก็เลยมีบ้างบางช่วงที่เหมือนหนูมาทีละอย่างอะ
ค่ะ อืม
ทีเมื่อวานคุยกันในห้องครูใหญ่ว่า เจ้าทีมันจะมาทีละอย่าง
แต่เขามาแล้วเขามั่นคงนะ
แล้วแต่ตอนนี้มันประกอบกันหลายอย่างแล้วเสียงมาแล้วใจมาแล้ว
ตะกี้เสียงเป็นไงบ้างครับ
เสียงดี
เสียงต้องถามคุณครู
ที่เสียงเป็นไงบ้างครับ
เสียงโอเคค่ะเสียงค่อนข้างควบคุมได้ดี
ปอย เฮ้ยขอโทษ
ไอเฉพาะไอพวกที่ตัวสูงสูงนิดหน่อยไอพวกอะไรนะ คำว่า beat แต่คำว่า beat อะเท่านั้นเองที่ต้องระวังคำนี้เป็นคำที่จะแฟลตง่ายเพราะมันซ้ำหลายที กะแรงดีๆนะลูก
พี่ผิด
ดึงนี่ลงนิดหนึ่ง beat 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 เห็นไหมแค่หนูดึงมันก็สูงแล้วอะมันแก้แฟลต มันมีแค่ตรงนั้นเองนอกนั้นดีหมดแล้ว อ่ะเรามาดูเบนกันเถิด
ให้มาเปิดดิ
ครูแกจะเล่นให้
อ้าวนึก
ไม่ขำนะไม่ขำนะซอน
เพื่อนเพื่อน
อ้าวเหรอแล้วนี่
ฮัลโหล
เออ
เอาใหม่ไหมคะ อ่ะอีกทีโอเค
Two of us look no more. We both found what we were looking for. With a friend to call my own, I'll never be alone. And you, my friend, will see you've got a friend in me.
Feel you're not wanted anywhere. If you ever look behind and don't love what you find, there's something you should know. You've got a place to go. I used to say I am me. There is love, there is me.
Used to say I am me. There is us, there is me.
When most people turn you away, I don't listen to a word they say. They don't see you as I do. I wish they would try to. I'm sure they'll be there if they had like
เออ นี่ทำท่าทั้งหมดยังลูกหรือยัง แบบที่จะแสดงอ่ะ
ที่จะแสดงมันมีเดินนะคะครูแล้ว มันก็
ครูก็อยากดูเนาะ
แล้วมือไม้เป็นอย่างนี้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะมือประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันเยอะไปไหมคะคุณครู
ก็แล้วแต่หนูว่าเป็นว่า feel หนูสบายหนูก็ทำอันนั้น
ก็สวยดีนะ
ก็ได้
feel รู้สึกสบาย
คือมือประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่า
ใช้เป็นอารมณ์
คือมี move มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าต้องมีเดินขึ้นไปข้างหน้า
เพราะว่าถ้าอยู่บนเวทีมันอาจจะสวย
ใช่สวยสวยค่ะสวย
แต่ถ้าจะ แต่ว่าเวลาจะทำอ่ะอยากให้แบบว่าทำด้วยความรู้สึกอยากจะทำด้วยนะ
ค่ะ
อย่าทำเพราะว่าแบบเอ้ยครูบอกว่าให้ทำ
ใช้เรียกว่า
แต่ว่า
ใช้ท่าเพื่อส่งอารมณ์
feeling ที่จะออกมา
อะไรเงี้ยให้เป็นประโยชน์
ให้เป็น feel นะคะ
ใช่ลูก
ใช่แบบ
หนูอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเวลา
ลองพอดีแล้ว
แต่เพราะ
เหมือนลูบไปบน
มีหนักมีเบา
ตัวเพื่อนของหนูอะ ก็ได้มันก็จะได้มีน้ำหนัก ในการลูบมันจะได้มีความรู้สึกด้วย
ไม่งั้นมันจะเป็นแค่เพียงท่าที่เราออกแบบไว้
มันไม่ได้ออกมาจากอารมณ์
อาจจะมีเล็กๆน้อยๆของครูเก๋ไม่รู้ว่าคุณครูว่าไงกันแบบ มองบางทีมองต่ำไปหน่อยนะสำหรับงานเวทีสำหรับงานเวทีอะค่ะ มันต่ำไปน่าจะไปมองไกลๆแล้วก็คิดถึงเบนที่เป็นเพื่อนเรา แล้วก็อย่างที่คุณนุชบอก คือ feeling แม้แต่มือเราก็ acting ได้นะลูก ทุกอย่างในร่างกายเราครูบอกแล้วว่าอวัยวะเรา acting ได้หมด แต่ในที่นี้มันคืออารมณ์ที่มันผ่านร่างกายออกมาด้วย
ค่ะ
มันต้องเห็นทั้งมือทั้งนิ้วที่มัน feel มันอะมันไม่ใช่แค่ทำท่าแล้วจบไป ไม่ใช่
คือจะสวยก็สวยให้สุดไปจนปลายนิ้วปลายเท้าทุกอย่างอะมันต้องแบบออกมาแล้วก็อย่างหนูจะทำมือสักอย่างนึงก็เธอกับฉันถ้าหนูทำแค่นี้ลูก แต่หน้าหนูเฉยๆอะมันก็ไม่ส่งอะไรออกมาแต่พอมาแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันต้องมาด้วยกันเนาะร่างกายมันต้องสัมพันธ์กัน
ประโยคที่ไม ที่คนเขียนเขาเขียนไว้เนี่ย คือ I used to say I and me คือตลอดเวลาคือฉันมีแต่ตัวฉัน ฉัน I and me แปลว่าฉันกับฉัน ไปไหนฉันก็ไปกับตัวเอง but now is us
แต่ตอนนี้มีเรา
ใช่ now is us and now is we
อืม
นี่คือความหมาย ต่อไปนี้มันไม่ใช่เราคนเดียวแล้ว มันก็คือ you are not alone that same พวกนี้คือความ
Understand?
พวกความหมาย
ร้องดีนะเนี่ยร้องเพราะมีหนังมีเบารู้สึกอารมณ์
ครูคุณครูคุณครูปอยสอน
เมื่อกี้รู้สึกครูจะคอมเมนต์บางคำใช่ไหมคะ
มีบางคำคือโดยรวมทั้งหมดน่ะอยากจะให้แบบคำมันชัดขึ้นให้มากกว่านี้ใช่เก็บคำแต่ว่าในการที่เราเปล่งเสียงอ่ะ ในเมื่อกี้มันมีอะไรนะ now is just เนี้ย
Now it's
now is
it's sad
มันนี่มัน sad ไปหน่อยนึงก็มีทีมานิดนึง
Now is
just
Now is
is us ก็ได้ง่าย
ดีกว่าซา
ก็ได้
ครูเนี่ยหนูบอกสำเนียงหนูเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรแต่ถ้าบนเวทีแล้วเราแค่ช่างมันคือเราแค่มีสติแล้วก็มี feel ถ้า feel ทำได้มันจะช่วยทุกอย่าง
feel มาก่อน
feeling ให้มาก่อน แล้วก็เรื่องเสียงร้องอย่ากังวล
ดีแล้ว
ตอนนี้หนูถึงหนูได้หมดแล้วเพียงแต่ว่าหนูเมื่อกี้มันยังกลัวกลัวกล้าๆนั่นเอง
ตอนช่วง
แค่นั้นเอง
คุณแจซอนทำท่าตอนร้องว่าอะไรตอนนั้นอะ ตอนที่ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนั้น
ตอน
ท่อนไหน
Used to say เหรอ
อ๋อ
I and me I and me ก็คือ
ช่วงนั้น
ตัวฉันนะคะแล้วก็ now is us เอามือไมเคิลมาใช้ก็ now is we
ตอนนี้เข้าใจความหมายมันแล้วอาจจะมือไม้มันออกจะไม่ได้ดีขึ้น คือมันเนี่ย I used to say I and me
เท่ด้วย
มันน่าจะเป็นคนเดียว
อุ้ย เออเท่มันยังเท่อยู่
ทั้งหน้าทั้งตัว
I used to
I used to
I used to say I and me
คือตัวเราคนเดียวใช่ไหม
I and me
แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนอารมณ์
เปลี่ยนไปแล้วมันมี
ใช่
ส่งไกลๆเนอะ
Now is we ถูก
เออแย่
มีสาม beat มีสาม beat ในแง่ของละครนะ คือมันอารมณ์ห่วงสามห่วง
มีสามอารมณ์
ดีเจไป
ต้องเปลี่ยน
ทำตามสบายค่ะครูแก๊
ได้ค่ะ
โอเคแล้วก็
ท่าทาง
แล้วก็ขอตรงเมื่อกี้ที่ครูปอยขอเน้นย้ำว่า การร้องอย่าลังเล เมื่อกี้ยังกลัวกลัวกล้ากล้าจะเฮ้ยฉันดีแล้วฉันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดกันยังกังวลตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นต้องร้องมาเลย ใส่เรื่องอารมณ์มา พอ feeling มันนำปุ๊บเดี๋ยวร้องตามได้เอง
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งขึ้นเยอะเลย
คุณครูสอนดีค่ะ
เออเออก็เก่งเออเราก็ช่วยกันเก่งทำงานนะ ทำมาหากินกันช่วยกัน
อุ้ย
นิดเดียว
ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
อะไรเงี้ยบางทีไมค์มันวูบไปวูบมา
มีแล้ว
ไม่งั้นพี่ใช่ไม่งั้นแต่ว่าที่เราร้องมาทั้งหมดดีๆ มันไม่ได้โชว์
มีเนื้อกันหมดเลยใช่ไหม
มีนิดหน่อยมาตอนท้ายๆแบบพอเริ่ม
ต้องแอบมีหน่อยพี่
วันนี้ร้องคือดีขึ้นแล้วครูก็อยากให้แบบอย่างนี้เลย
เก็บให้หมด
เออ